วันนี้อากาศเย็นๆครับอากาศรู้สึกว่าอากาศเย็น เนี่ย สองแม่ลูก มีลูกจนได้ จะทำไงกันมันดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีใหม่อีกแล้ว แค่ตัวเดียวก็บ้านแตกแล้วเนี่ยมุ้งเป็นรูรอบเลยมันดึกๆมันก็จะหาอะไรมาให้ลูกมันกินนอกมุ้ง ลูกอยู่ในมุ้งมันก็กินมุ้งมาด้วย เป็นรูรอบเลย นะเขามาก็จะต้องอยู่ตรงนี้ครับ ต้นใบยี่หร่าเนี่ย ชอบอยู่เขาชอบอยู่ตรงนี้ครับ ใบยี่หร่า ต้นใหญ่มาก กะว่าจะปลูกไว้ทำยากันชักให้ลูกชายหน่อย ว่ามันไกลโรงพยาบาลเวลาหมดแล้วลูกมันจะชักทั้งวัน ก็ พอกินครับไปแล้วนะพอ เอาใบไปชุบไข่ทอดแล้วก็หายครับหายเป็น กินทีนึงก็หายครับมันก็หยุดชัก ต้นเบลเลอร์เลย ใครอยากได้ก็มาเอาครับเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรครับผม ตอนนี้ก็เลยวัยรุ่นมาแล้ว ช่วงวัยรุ่นก็ต้องการอยู่เหมือนกันแหละ ลูกผู้ชายมันต้องมีกันทุกคนแหละ น้อยคนจะไม่มี นะครับมาก็หมุนหมุนอยู่แต่ต้นนี้เนี่ย ทีนี้เขาไม่ผิดกฎหมายแล้ว รัฐบาลเขาบอก ทำเป็นยาแล้ว นะครับใครอยากได้มาเอานะครับเนี่ย มัน ถ้าใครเอาไปทำมีประโยชน์อะไรก็ ผมมันไม่ได้ใช้อะไรให้ลูกกินใบสองใบก็พอละ เวลายาหมดเนี่ยยากันชักหมด